สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี เซิร์ฟ หกสามแปด นะครับ ไม่ค่อยได้ลงมา ไอ ดี นี้เนาะ ก็วันนี้จะมาให้ดูความคืบหน้าของ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี นี้ขึ้นเวล master มาได้ สองวันสามวันแล้ว <coughs> ตอนนี้เป็นเวล master สิบห้า นะครับ แล้วก็ ประดับเพิ่งทำเมื่อคืนนี้ นี่ ได้ประดับไอ้นี่มาแล้ว เซตโฮนี่ นี่นะ อันนี้คือผมเอาประดับขาว <coughs> เนี่ยตีบวกเนี้ย แล้วก็บวกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันออกมาเองนะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ว่าจะต้องมาอัพให้มันครบเซตก่อนนะนะ <coughs> แล้วก็ re status ไปใหม่ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวค่อยเลือกสายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ re เป็นสาย เอ ที เค ไว้ <coughs> ขอไปครับ ก็ว่าจะเอาไปใส่ให้ใต้ดินนะ แต่คิดไปคิดมาอาจจะเอาไปใส่ให้ อีธาน น่าจะเหมาะอยู่ เพราะเราต้องการความถึกใช่ไหมอีธาน ส่วนอีธานเนี่ยยังไม่ได้มาร์ทนะ <coughs> ทีแรกที่กิบมันมา ชิปกับเพชรผมมีไม่พอ ก็เลยแลกได้ไว้เท่านี้นะ ยังขาดอยู่เยอะ อีกครึ่งกว่าๆนะ เนี่ยมันใช้สองร้อยขาดอีกตั้งร้อยยี่สิบ แต่ตอนเนี้ย มีชิปเกินพอแล้วครับ ชิปเกินพอแล้ว ชิปอยู่ห้าพันกว่า แต่เพชร น่าเป็นห่วงตรงเพชรนี่แหละ น่าจะไม่พอ แล้วก็ ถ้า ผมสะสมไอ้ สมุด ได้ทันสามพันนะ แต่ก็ต้องดูเพชรอีกนะ ก็คงจะได้ร่างแดงเลยนะครับ ตอนนี้สมุดมีอยู่ พันเจ็ด ไหนละสมุด อ่า ตอนนี้สมุดมีอยู่พันเจ็ดนะ <coughs> แล้วก็มีกรอบรูปที่รอแรกเป็นฟักอีก เท่าไหร่นะ สี่ร้อยกับร้อยหกสิบ ห้าร้อยกว่า ก็จะเป็นสองพันสอง สองพันสาม ประมาณนี้นะ ก็ยังขาดอีกเจ็ดร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พลังทีม อ่า ตอนนี้ สิบสองล้านเจ็ดนะครับ จากคลิปก่อนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไปดูก่อน <laughs> ก็อันดับแรกนะครับ เข้า ไอ ดี มาเราก็ดูก่อนว่าเราทำอะไรได้มั่ง เราก็กดกวาดล้างไปก่อนเลย คิดอะไรไม่ออกกดแม่บ้านไปก่อน แล้วก็มาดูของเรา ว่ามีอะไรให้ทำอีก เรากดเปิดไปก่อน อันนี้อย่างที่บอกประดับคือเราจะเปลี่ยนแผนแล้วนะ เราจะไปตีบวกเซตโฮโอให้มันเต็มร้อยก่อน ก็เดี๋ยวพอเต็มร้อยแล้วค่อยกลับมาทำเหมือนเดิม บวกจากประดับส้มเหมือนเดิมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ บวกจากประดับขาวเหมือนเดิม เพราะมันจะประหยัดกว่าค่อนข้างเยอะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะวีมถึงห้าแล้วนะ มันก็เลยรี status ได้ เปิดของไว้ก่อน อ่าวันนี้มีได้เปิดสิบสองช่องแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ไปดูก่อน อันนี้เปิดสิบสองช่องไว้ยัง อ่าลืมอัพ skill แม่ลืมไปได้ ลืมอะไรที่ไม่น่าลืมเลยเนาะ อันนี้โฮโอผมก็ยังไม่ได้มาร์ทนะ ผมกะว่าทำไปทีละตัวเลยไง เอาหมดแล้ว ดิสกิล อ่าตัวนี้เปิดแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้เปิด ตัวนี้เปิดแล้ว อันนี้ความสนิทเรายังไม่ถึงเนาะ แล้วเราเปิดของมิวเกาะก่อนดีกว่าเนาะ อ่า นี่อาวุธไอ item ปลดล็อกครบแล้ว เราก็จะมาใส่สิบสองช่อง อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าของเรามีพอไหม มีพอมันทำอันนี้มีแปด มีแปด มีสิบสาม สองเก้า สามหก อ่า รักษาเรามีน้อย รักษามีแค่อันเดียวเอง รักษานี่คือฮิวนะ แล้วก็มี ขวดห้าสิบ เหลืออยู่อันหนึ่ง เอาลองปลดดูแล้วกัน เอ้ย ลิงดูเวลสามเวลสามเรามีเยอะป่ะ น่าจะเยอะอยู่แหละผมว่า อ่า เยอะอยู่ เยอะอยู่ พอได้ พอได้ อ่าเราก็ปลดมิวแล้วนะ พอไม่รู้อาวุธมันจะมาเมื่อไหร่ แต่เราก็ต้องปลดไว้อยู่แล้วแหละ ไว้ถ่ายทอดเอาก็ได้ อันนี้เวลาเราใส่ เราก็เลือกใส่ เวลสามให้มันเต็มก่อนนะครับ ใส่เวลสามไปก่อนเลย ให้มันเต็มสิบสองช่องไปก่อนเลย <coughs> มันจะทับไอเวลสี่นี่ก็ช่างมัน เราใส่ให้มันเต็มไปก่อนนะครับ ที่เรามีอะไร speed กับ เอ พี ซี ที่เราอัพไปแล้ว อ้าวกดผิด แหม ดีนะไปทับถูกอัน ในเลือดเรามีแล้ว อ่า ได้มาอีกช่องหนึ่งแล้ว speed เรามีแล้ว จังเลือดเรายังไม่ใส่ เราใส่นี่ไปแล้วก็ไปล็อกก่อนดีกว่าเนาะ อ่า แล้วเราก็ล็อกไว้ แล้วก็จะใช้เพชรหน่อย นี่เราก็ไปใส่เวลสามต่อ ก็ล็อกไว้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่ทับแน่ๆนะครับ เนี่ยใส่ไปเรื่อยๆให้มันครบสิบสองช่องก่อน เพราะมันทับทับแหลกลานอยู่แล้วครับ นะมันจะทับกันเรื่อยๆ อ่าเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบใส่ผิด ก็พยายามใส่อย่าให้มันซ้ำกันนะครับ อ่าอันนี้เลย อ่า <laughs> ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน พอเวลสี่เรามีน้อย อ่าได้มาอีกช่องนึงแล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่รู้จะใส่อะไรใช่ป่ะ แล้วก็ใส่เวลสามไอ้ที่มันทับได้อยู่นะ อ่าอันนี้เรามีอะไรอยู่ เพื่อที่ว่าจะเปิดให้เราใส่ได้อีกนะครับ แล้วมันก็จะ ไปทับอันอื่นก่อน แต่เดี๋ยวมันก็ต้องมาทับไอ้ที่หายากนี่แหละ อันนี้คือหลักเราจะใส่มาให้เต็มก่อนสิบสองช่องนะครับ ไงเห็นไหมแล้วมันก็จะทับแบบนี้ ใส่ต้านไฟไปดีไหม น่าจะดีแหละ มันแพ้ไฟอยู่ใช่ปะ แล้วต้านไฟ อ่านี่ ก็อันที่หายากเราเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ นี่ต้องระวังอย่าใส่ให้มันซ้ำกันนะ ใส่ซ้ำแล้วงานงอกกันนะ เนี่ยไอช่องหลังๆมันจะติดยาก นะ อ่าทับทัดไปต้านไฟแล้ว ต้านไฟแล้วไม่ค่อยเน้นก็ใส่เข้าไปก่อน งั้นเวลาทับมันทับเยอะ นึกถึงนะถ้า เราเอาเวลสี่ใส่ไปเลยนะ มันขนาดไหน <laughs> ใช่ไหม ขนาดเวลสามมันยังทับกันขนาดนี้เลย อ่ะยังไม่ออกยังไม่ออก ยังยังไม่เปิด ยังอีก โอ้โดดขึ้นไปบนเลย นั่นแน่เฉียวเฉียว โอ้โหนึกนึกว่าได้ไปแล้ว อ่ะทับต้านไฟอีก อันนี้ต้านไฟเราหมดแล้วใช่ไหม เราก็หาใส่ต้านอะไรอีกดีอ่าต้านดิน งั้นมันทับทับเยอะ อ่าได้มาอีกช่องนึงแล้ว ต่อไปเราจะให้มันทับเราต้องใส่อะไรอีกดี หรือเราจะต้องล็อกอีกช่องหนึ่ง ดูสิ ใส่โล่ไปให้ล็อกช่องนะ อ่าใส่โล่แล้วก็ล็อกไว้ช่องหนึ่ง เนี่ยมันจะใช้เพิ่มเพชรเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ นี่เราก็มาใส่ต่อ จะเหลืออีกช่องเดียวใช่ไหม เพราะใส่ให้มันเต็มก่อนนะสิบสองช่องอะ แล้วค่อยเริ่มใส่เวลสี่ให้มันทับกัน นี่ไปไม่ถึง อ่าแล้วธาตุดินเราหมดแล้ว เราใส่อะไรอีกทีอะ ตั้งธาตุผีแล้วกัน ง่าย เฉียวเฉียว ไอ้ ไปไม่ถึงอีก อ่าธาตุผีหมดยัง ใส่เข้าไปก่อนมันจะได้เต็มสิบสองช่อง <coughs> อืมนิดเดียว นะธาตุผีจะหมดแล้วมั้ง อ่าเหลืออีกอันหนึ่งใส่เข้าไป โอ้โห มีต้านไฟเวลสี่เลยไหม ไม่มีครับ ไปใส่ต้านพืชไปไอ้ต้านผีไปนี่แหละเวลสี่เลย ฮิวเวลสี่เรามีอยู่อันเดียวมั้งใช่ไหมที่เราดูเมื่อกี้ ฮิวฮิวฮิว ก็พยายามดูดีให้ดีนะว่ามันทับอะไร แล้วอย่าใส่ให้มันซ้ำนะครับ อันนี้ย้ำหลายๆรอบ ว่าอย่าใส่ให้มันซ้ำนะไอ้ยะ นิดเดียว อันนี้มันคือเมื่อถูกโจมตีระยะประชิด ระยะประชิดเนี่ยมันคือโจมตีเดี่ยวนะ มันจะสะท้อนความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าได้แล้วสิบสองช่อง ทีนี้พอครบแล้ว เราก็มาเลือกใส่เวลสี่แล้วทีนี้ อันนี้เราใส่อะไรก่อนนะเวลสี่ ใส่อะไรก่อนได้ ต้านทานธาตุมืดนะเนาะ เพราะเราไม่มีไอ ซึมซับแบบเด้งเลือดนะ ก็ต้องใส่ธาตุมืดไปนี่แหละ ทับธาตุผีพอดีเลย <laughs> ไปต่อไปต่อยากเลยทีนี้ อันนี้รอซึมซับก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาใส่ รอมีซึมซับอะไรพวกนี้ก่อนนี่เราใส่ไปเลยดี เราใส่ไปเลยนะ มีอันเดียวก็ใส่เข้าไป เราจะได้ไปต่อได้ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ อ่านี่ อันนี้ฮิวเรามีอันเดียวนะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็ล็อก ไอ้ไม่ต้องล็อก ปลดล็อกอันนี้ เพราะอันนี้เรายังมีอยู่ใช่ไหม ฮัลโหลเรายังมีอยู่ อันนี้เหลืออะไรกันเลือด ไม่ใช่ อ่ะเหลือนี้ <laughs> มันทับได้น่าเกลียดมาก โอ้ทับได้น่าเกลียดจริง อ่ะลองดูอีกทีนะ เราก็มาใส่ เวลสี่ต่อ ที่มันทับอะไรไปนะ ใส่ซึมซับเลยดีกว่าอ่ะใส่เด้งเลือดไปเลยสองข้อแสง แหมทับรวบรวมซะด้วยนะ อันนี้ยังไม่มีใช่ไหม มันทับได้แบบ งั้นพอก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเละไปกันใหญ่ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอ ให้ซึมซับกับเร่งเลือดมาดีๆก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาใส่อีกทีหนึ่ง แล้วตรงนี้ไอ้ที่อัพเกรดขั้นสูงอ่ะผมจะยังไม่อัพนะ จะรอจนกว่าใส่เป็นเวลสี่หมดทั้งหมดแล้วนะ ถึงค่อยมาใส่ก็หมดเพชรไปหกพันสำหรับการล็อก <coughs> ก็ใส่ได้เท่านี้นะ ก็จะเหลือเพชรอยู่เท่านี้ <laughs> เดี๋ยว ไอ้ นั่นมาจะมีเพชรพอหรือเปล่าคุณต้องดองเพชรยาวๆแหละ แล้วก็มีอะไรที่ทำได้อ๋อเมื่อกี้เราไอ้นี่ไว้นี่ว่า ว่าจะบวกประดับ ก็เวลาเริ่มบวกเริ่มบวกจากรองเท้าก่อนนะ ในบวกไปเลย นี้ระวังไปกดใช้เพชรบวกนะครับ บวกไปเลยแล้วค่อยหาใหม่ นะเวลมันจะขึ้นช้า เวลาบวกตรงทองดำเงี้ย นะหมดไปตั้งเยอะ ได้มาเวลยี่สิบสี่เอง ก็เดี๋ยว น่าจะอีกนานแล้วกว่าจะเต็มร้อยอ่ะ แต่ก็โชคดีครับที่ว่าได้ครบเซตพอดี อันนี้ก็จะเหลืออะไรที่ยังไม่ครบ นี่ครบแล้ว ครบแล้ว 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 อันนี้ครบแล้ว อ่า เหลือวอลคิง อ่า เหลือวอลคิงนะครับ เหลือวอลคิงอันเดียว เป็นเสื้อสองอันที่ขาดอยู่นะ แล้วก็ขาดรองเท้าเซ็ตแม่น อ่า เดี๋ยวต่อไปก็คงจะรวมแต่เสื้อแล้วแหละ <laughs> แต่คงต้องตีบวกก่อนนะครับ ตีบวกให้มันเต็มร้อยก่อนนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ อ่า อันนี้ ก็สำหรับตอนใส่สิบสองช่องอะถ้าของมีน้อยอะผมว่า อย่าไปตะแบงจะใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะเละซะก่อน รอดีกว่าครับ รอแล้ว มันจะไม่เละอะพูดง่ายๆอะ ถ้าเรายิ่งตะแบงไปนะ มันก็จะยิ่งเละอะ แล้วมันก็จะมาหัวร้อนเราทีหลังใช่ไหมล่ะ อ่ะอันนี้ได้ใส่เข้าไปก่อน อันนี้ก็คือจะเน้นที่อีธานนะครับ ให้มันถึกเข้าไว้ก่อน ก็ใครที่ว่าเวล ประมาณนี้แล้วมันตันไปต่อไม่ได้ผมว่าไม่น่าใช่นะ เพราะผมก็ หาที่เพิ่มได้เกือบทุกวันนะนะที่เพิ่มพลังแต่เพิ่มหลักร้อยเพิ่มหลักพันเพิ่มหลักสิบแต่ยังไงมันก็เพิ่มอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เร็วปืดปาดนะครับ แต่มันก็เพิ่มได้อยู่ครับ อ่าได้ไปขึ้นมาอีกหน่อย มันผสมได้ไหม ของมีน้อยเอาไว้ก่อน แล้วก็มีอะไรที่เราทำได้อีก หกสิบหก นี่เพิ่มผลฮิว ไปเพิ่มเลือดก่อนดีกว่านะ อ่าเห็นนะพลังมันก็เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่ตุ๊กตา เข้าไปที่อยู่เนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมรอไอ้ที่มันล็อกสร้างธาตุอยู่นะ ตรงเนี้ย มันจะมีให้ สร้างอยู่อ่าตรงนี้สิต้องกดตรงนี้ นี่มาแล้ว แล้วก็กดเลือกธาตุ นี้เราจะเอาธาตุไฟเข้าไปเรากดเข้าไปหนึ่ง มานี้เรากดธาตุไฟสอง มานี้เรากด ธาตุดินธาตุเหล็กก็ได้นะ แต่ผมเลือกธาตุไฟอีกอันหนึ่งสาม ในรูปปั้นฝนตก อ่าใช้ น้อยกดเข้าไปปั๊บมาไฟสามอันไหม อ่าก็โอเคนะครับแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ไฟสองอัน ไหนล่ะนี่อันนี้ ดินดินไฟน้ำแข็ง น้ำแข็งเรามีเล่นป่ะมียูโนอยู่ตัวเนาะ เราก็มากดเล่นขั้น ถ้าเราต้องไปถอดอันนั้นออกก่อนเลย ถอดทุกอันออก อ้าวทำไมถอดไม่ได้ เนี่ยทำไมถอดไม่ได้ อ่ะวางเอาไปแล้ว นี่เราก็ต้อง ถอดรูปปั้น แยกออกไปเลย เราจะได้ไม่งง เราก็มาเลื่อนขั้น รูปปั้นตัวนี้นี่ แล้วกดไปแล้วปั๊บปั๊บมันจะปลดล็อกตรงนี้นะครับ อ่าเห็นนะทีนี้เราก็มาใส่ ไอ้ตรง พิกเซล ตรงเนี้ยสำคัญครับ มันจะมีค่าที่บอกตรงนี้เห็นไหม แล้วมันจะเพิ่มอะไร แล้วมันก็จะเพิ่มตามธาตุตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นะ มันจะเพิ่มตามธาตุอย่างอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มป้องกันกับเพิ่ม เอ พี ซี ใช่ป่ะ มันจะเพิ่มให้ทั้งสองธาตุนะครับ เพิ่มให้ทั้งสองตัวเลย ไอ้ค่าตรงนี้นะ เราก็เลือกเน้นหา speed ก่อน เอช พี กับ Defense อ่า มีแค่นี้เอง เราก็ต้องเลือก เอช พี ก่อน ธาตุดิน ธาตุดิน ใต้ดินมันเป็น เอ ที เค เนาะ เราก็ต้องเอา เอช พี เยอะๆหน่อย เป็นธาตุดินกับธาตุหิน เราก็ต้องนี้แหละ เข้าร่วม ปั๊บ ส่วนธาตุไฟแล้วเรามาเลือก ธาตุไฟเราก็ต้องใช้ เอ ที เค หรือ speed ใช่ไหม มี speed บวกสอง speed บวกสอง เอาใส่ speed บวกสองเข้าไปก่อน ใส่ speed บวกสองเข้าไปอีก อ่าพลังจะเพิ่มเรื่อยๆ ไอ้ธาตุผีเรามาเล่นๆ เราก็ใส่อะไรไปก็ได้ครับ อ่า อันนี้ธาตุน้ำแข็งแล้ว อ่า ใส่นี้ดีกว่าเยอะหน่อย ทีนี้พอเราเลือกใส่แล้วใช่ป่ะ เราก็มาอัพตรงนี้ มันจะมีให้ใช้ไอติมนี่นะ ไอติมโคนนี่นะ ใช้อัพ มันจะเพิ่ม เพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วกดอัพเข้าไปเห็นป่ะ พลังก็จะเพิ่ม ตรงนี้พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ บอกเลย และค่า status ไอตรงเนี้ย แต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะครับ จะไม่เหมือนกัน เราอยากเพิ่มค่าอะไร เราก็เลือกใส่แล้วนะครับ พลังเพิ่มปึ๊ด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 เลย มา อ่า ติงตังติงตังก็น่าดู ไอติงโคนนี่หาจากไหน หาจากที่เอาไอตัวเนี้ยไปย่อยนะครับ เราก็ไปกดดูตรงนี้ ให้ แล้วก็กดย่อย เนี่ยมันจะมีสีฟ้าสีอะไรให้ย่อยใช่ป่ะ เรากดเลือกย่อย อย่างเงี้ยปล่อยเยอะ ถ้าต่อสู้เราไม่ได้เล่นใช่ไหม แล้วกดยืนยันปล่อยเนี่ย ก็จะได้เป็นไอติมมา เห็นไหม แล้วก็กลับไปตีบวก ก็ตรงนี้มันจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ นะ ประมาณนี้ครับ อ่าทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ได้หลายธาตุ พืชกับพืชแล้วก็ย่อยไปเลย เราไม่ได้ใช้ แมลงเราไม่ได้ใช้ อันไหนที่เราไม่ใช้เราย่อยทิ้งได้เลยครับในอย่างธาตุพืชเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเรากดไอ้ตรงย่อยปล่อยเลยอ่ะมันจะปล่อยสีฟ้าทั้งหมดเลยนะ อย่างอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหมขอบสีฟ้า อ่าแล้วผมค่อยมาทำทีหลังตรงนี้ นี่ทำให้ดูก่อน อ่า แล้วเราก็เลือกอัพ พยายามอัพไอ้สีม่วงนี้ก่อนนะ <coughs> แล้วค่อยมาอัพไอ้สีฟ้าทีหลัง แต่ถ้าเกิดเราเพิ่ม speed เนี้ยเราก็อัพไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดเราต้องการ speed นะ อ่า speed มันจะเพิ่ม อ่ะ จะเพิ่มได้เยอะครับตรงนี้ แต่สำคัญเลยคือ มันจะต้อง อ่านี่เรามีธาตุบินด้วยนี่หว่าใส่เข้าไปก่อน ตัวสุดท้าย ในการเข้าไป อ่าทีนี้เราก็รอของแล้ว ที่สำคัญคือมันจะต้องมี ไอเนี่ย ไอที่ล็อกตรงเนี้ยนะ มันจะเลือกเลือกธาตุได้นะครับ เลือกธาตุแบบอันนี้แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะ เนี่ยมันจะได้เลือกธาตุได้ นี่ได้ตรงกับของเรานะครับ ธาตุต่อสู้เราก็มีนี่ว่าใส่เข้าไป เอ ที เค เอช พี อาร์ อันนี้ดีกว่า นะพลังเราก็เพิ่มเข้าไปอีก ตัวนี้พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้บอกกันไว้เลยว่าเพิ่มเยอะอยู่ แต่ของมันจะหาค่อนข้างยากหน่อยนะเนี่ยเห็นนะผมใส่ผมจะเน้น speed ไปก่อน นะครับ ก็คงพอเห็นภาพเนาะสำหรับ ยูเนียน แล้วก็การ ใส่ ดิสกิล สิบสอง ช่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม